สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะ มาประชาสัมพันธ์หลายหลายท่านสอบถามมานะคะว่า เงินค่าทำศพเงินจัดการค่าทำศพ 3,000 บาทของผู้สูงอายุ ที่เสียชีวิตยื่นไปแล้วจะทำอย่างไรจะเช็คจากช่องทางไหนถามหน่วยงานไหน นะคะหลายๆท่านก็สอบถามมาวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบมาฟังทางนี้นะคะเงินค่าจัดการงานศพ 3,000 บาทที่ยื่นผ่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ่านอปท.หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.ที่รับเรื่องให้กับผู้ที่มายื่นคำขอในการขอรับเงินค่าจัดการงานศพ 3,000 บาทผู้สูงอายุที่เสียชีวิตยื่นไปแล้ว นานแล้วทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าการจ่ายเงินไปถึงไหนเงินจะโอนวันที่เท่าไหร่นะคะมาฟัง ทางนี้นะคะท่านใดที่ยื่นไปแล้วนะคะที่ยื่นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วหรือไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีงบประมาณ 2565 ที่ยื่นผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสามารถที่จะเช็คหรือ โทรศัพท์สอบถามไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆนะคะสอบถามไปเลยว่าต้องการเช็คเงินค่าจัดการงานศพ 3,000 บาทบอกชื่อผู้ยื่นคำขอนะคะบอกชื่อผู้ยื่นคำขอแล้วสามารถที่จะสอบถามได้ว่าตอนนี้ จ่ายถึงลำดับที่เท่าไหร่ เราอยู่คิวที่เท่าไหร่อย่าลืมนะคะอย่าลืมสอบถามให้ชัดเจนเพราะว่ากรมกิจการผู้สูงอายุเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะจัดสรรงบประมาณผ่านมาที่พมจ.ก็คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆท่านสามารถสอบถามไปได้เลยว่าตอนนี้อยู่คิวที่เท่าไหร่ท่านยื่นไปแล้วอยู่คิวที่เท่าไหร่แล้วอีกนานไหมถึงจะได้รับเงิน 3,000 บาทกันนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะคงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบนะคะโทรศัพท์ไปเลยค่ะหรือท่านใดที่ไม่สามารถที่จะ ทราบในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ท่านสามารถที่จะเช็คได้ใน Google นะคะว่าพมจ.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดนั้นๆหมายเลขอะไรนะคะหมายเลขอะไรค่ะแล้วก็ ท่านใดที่สงสัยค่ะผ่านคอมเมนต์มาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถามนะคะตอบทุกคำถามค่ะ ถามมาเพิ่มเติมผอ.น้อยจัดให้นะคะค่ะก็ สำหรับในคลิปนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกท่านอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ